สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูยายกำลังได้ทรายมาจากคุณพ่อพรเทพคุณแม่แหม่มนะครับ ที่นำทรายมาให้ยายนะครับ ได้เป็นที่พักพิงนอนนะครับ เป็นที่นอนแบบนิ่มๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทรายหนึ่งคันรถ6 ล้อเลยนะครับ คุณยายเล่นแบบสบายๆเลยนะครับ ทรายหนึ่งกองคุณยายจะทำอะไร นะครับ วันนี้ลองดูนะครับ เมื่อกี้ก็ คุกเข่าลงแล้วนะครับ โอ้โหแบบเต็มที่เลย
เล่นอย่างสบายใจเลย
นี่นะครับ
แม่
เอาแล้วนะครับ เล่นแล้วนะครับ เล่นแบบสบายๆแล้วโน่นนะครับ
นอนลงเลยนะ
นอนลงแล้ว โน่นนะครับ โอ้โห สบายตัวไปเลยวันนี้นะครับ ดูนะครับ จะ ทำที่นอนแล้วนะครับ คุณยายจะทำที่นอนแล้ว คุณยายจะทำที่นอนแล้ว เริ่มนะครับ คุณยายจะทำที่นอน ให้ สบายสบายนะครับ
จะนอนลงอีกรอบ วันนี้ตั้งแต่อาบน้ำเสร็จมาเล่นทรายยังไม่ได้กินหญ้านะไม่กินเลย
เราไม่กินหญ้าเลยครับ เล่นทรายอย่างเดียวนะครับวันนี้ ได้ทรายใหม่มานะครับในกองเริ่มเทิมเลยนะครับ กองใหญ่มากนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เมตตายายสมใจนะครับ ได้เป็นที่หลับที่นอนที่นิ่มๆนะครับ สำหรับคุณยายอายุเยอะนะครับ ต้องมีที่นอนแบบนิ่มๆไว้นอนพิงนะครับ ไว้พิงนอนนะครับ ตอนกลางคืน จะได้หลับสบายๆนะครับ ไม่ต้องเวลาลุกก็ลุกง่ายนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ เข้ามา รับชมช่องคุณยายสมใจแฟมิลี่นะครับ นู่นนะครับ เล่นแล้วนะครับ เล่นแล้ว จะเล่นแล้วก็จะมีที่นอนนิ่มๆให้ยายนะครับ โอ้ ยายเล่นทรายแบบสบายใจเลยนะครับวันนี้ โอ้
ศึกษา
เสกทรายมาแล้วนะครับ
หมด ตักเล่นหมดแล้ว นอน นอนนอน นอนลง
ไม่นอน หนูยังไม่ง่วงนอนว่างี้ หนูอยากจะเล่นก่อน ปรับพื้นที่ให้ได้ตรงพิงก่อน
ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน
เคลียร์พื้นที่ให้นิ่มๆก่อน เดี๋ยวหนูจะนอนให้ดูตอนกลางคืน นอนแบบนิ่มๆ นอนแบบสบายๆ
โอ้โหพื้นที่
นอนแบบสบายๆเลย ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่แวะมาเยี่ยมช่องคุณยายสมใจแฟมิลี่นะครับที่รับชมนะครับ
ถ่ายภาพวิดีโอ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็น ติดตามช่องคุณยายสมใจแฟมิลี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ให้ยายเล่นทรายต่อไปนะครับ สวัสดีครับ